านหรือรถอะไรก่อนดีอะไรสำคัญกว่ากอไก่มีอาชีพขับแท็กซี่ที่เลือกซื้อรถที่สามารถที่จะเอาไปทำมาหากินได้
แต่มันจะมีปัญหาเรื่องยอดผ่อนจากอายุ คือพอซื้อรถยนต์มาจะโดนไป 7 ปีนายกเนี่ยอายุ 25 บวก 7 กลายเป็น 32 แล้วแต่ละปียอดบ้านในการผ่อนเพิ่มขึ้นปีละ 500 ลูกค้าที่อายุเยอะแล้วมาปรึกษาบอกทำไมแพงจัง
อืม
คุณมาซื้อตอนผ่อนรถยนต์หมดแล้วมันก็เลยแพงไง มันจะแพงขึ้น 2 อย่างก็คืออายุเรามากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านราคาเพิ่มขึ้น ผมบอกแล้วไงว่า บ้านมันราคาขึ้นตลอด
อืม
ประมาณ 100,000 บาทต่อปี ลูกค้าที่กู้ไม่ผ่านส่วนมาก เพราะว่าผ่อนรถอยู่ก็ต้องรอไป 7 ปี แล้วคุณกำลังจะซื้อบ้านอะรถคุณเป็นยังไง 7 ปีอะเพราะฉะนั้นเลือกบ้านก่อนเราจะช่วยคิดคำนวณให้ที่เหลือเพื่อนๆลองไปคิดดู อย่างบางคนอะอายุเยอะ ซื้อบ้านได้ไหมทำงานเงินเดือนน้อย ซื้อบ้านได้ไหม
ได้
ได้คุณก็อย่าเอาบ้านแพง
ใช่เราต้องคุยกันแล้วข้อมูลคือตัวเลขที่เราจะต้องมาคำนวณคงเหลือเท่าไหร่คุณบวกเพิ่มไหมหรือคุณมีแต่อะไรมันลบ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 เต็มไปหมดเลยลูกค้าหลายคนมากพอบีมานั่งเขียนเนี่ย
บางคนตกใจ
เราคุยกันอะแล้วเราก็ list กันออกมาแล้วก็เขียนตัวเลขอะลูกค้าหน้าเหวอบีก็ให้คำแนะนำได้ในส่วนของการเงินภาระค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยค่ะ
ก่อนจบยกตัวอย่างผมเอง เมื่อก่อนนะไม่มีบ้าน พอเรียนจบมาปุ๊บอะซื้อที่ดินแปลงหนึ่ง เงินเดือน 9,000 ผ่อนที่ดิน 10,000 ชีวิตติดลบใช่
เนี่ย
ที่เหลือง่ายมากเลย เรากินกับพ่อกับแม่ ใครที่มีลูกนะสอนลูกแบบนี้เลย คือเอาลูกเนี่ยเป็นตัวสร้างทรัพย์สิน เอาเงินผมไปผ่อนไปหาเพิ่มอีก1,000ไปขอแม่ขออะไรก็ได้ เราไม่เคยมีรายจ่ายพอผ่อนมา100,000ละหมื่น ไม่ถึงปีก็เสร็จละ เพื่อนๆเอาวิธีนี้ไปก็ได้ ในขณะที่ยังเป็นวัยรุ่นก็ตั้งเป้าหมาย จากนั้นก็เป็นบ้านหลังแรก บ้านหลังที่2บ้านหลังที่3แล้วถามว่าซื้อรถได้ไหม
ซื้อได
ได้แล้วแถมได้มีบ้านหลายหลังด้วย
้
จะซื้อรถกี่คันก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆไปทำตามได้